Say LALISA love me LALISA love me
โอ้ยเรียนไม่รู้เรื่อง
มา react MV LISA กันครอบครัวโปแปง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปแปงค่ะ
โมเดิร์นจ้า
วันนี้ LISA เขามี MV ใหม่โมเดิร์น
ชื่อเพลงว่า LALISA
Love Me เป็นเพลงที่แบบว่าทุกคนน่าจะแบบเฝ้าติดตาม แล้วแปงกับเดินก็คือแบบนับถอยหลังวันเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราสองคนพี่น้องเนี่ยดูแล้วจะรู้สึกยังไงกับ MV LISA บ้างจ้าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
สำหรับแปงนะแปงรู้สึกว่า LISA เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเก่งรอบด้านด้วย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักประเทศไทยมาก สร้างชื่อเสียงในทางที่ดีให้กับประเทศเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พร้อมยัง
เอามาอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอะไรอะไร
3 ชั่วโมง16 ล้านวิว
หนึ่งสอง
อุ้ยคำว่าอาหาร อุ้ย
อุ้ย
ฉันชอบโจ๊กเกอร์
อุ้ย
เขาเรียก body language เหรอ body ดีมากเลยอ่ะ What's my name?
อุ้ยชอบแบบ L กับ A อ่ะ
กูไม่รู้หรอกแปลว่าอะไรนึกออกปะแต่ว่า MV ปังมาก
ขนลุกอ่ะ
เบอร์เบอร์
เบิ ร์น
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยขนลุกเห็นปะเนี่ยอุ้ยขนลุกจริงเฮ้ย
อุ้ยขนลุกจริง อุ้ยเขาหลายมือมากตะเกีย อุ้ยสวยอ่ะไหมพรมสวยอ่ะ
อุ้ย อยากเป็นสาวซ้อนท้ายมอไซค์เลยอ่ะ
อุ้ยเขาหล่อเนาะ เขาสวยหรือหล่อกันแน่ อุ้ย พอดก่อนได้ไหม
น่าได้
ทุกคนแปงชอบฉากไหนสุดรู้ป่ะตอนเนี้ย ฉากที่ LISA เขาผมยาวๆแล้วไฮไลท์สีคล้ายๆแปงอะแต่เขาสวยกว่าแปงเยอะอะ <laughs> ประทับใจคำว่าอาหารมากนึกออกปะแบบรู้สึกว่าอาหารไทยอะไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยเว้ยแล้วแบบ
จริง
LISA ใส่เลยแล้วมือไม่ได้ใส่เล็กๆนะทุกคนคือใส่ใหญ่มาก
ใส่ใหญ่มาก
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยบาร์ดีมาก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยแม่ อู้ แบงแบงแบงอุ้ย
อุ้ยนักเต้นอย่างเราอายเลยอะ
มันคืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะโหนเสาเหรอ
โหนสาวโหนสาว
อุ้ยมันทิงกระเบลเลย แท็กเตอร์หนึ่ง อุ้ยเฟียวอ่ะ
ต้องแกะท่าแล้วนะพี่
พี่เต้นได้แล้ว
อุ้ยแม่
อันนี้คือเขาไม่ได้ไปถ่ายที่คือ YG ทำสตูให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> เล่นใหญ่
ใช่
โอ้อยากขี่หลังเว้ย ว้าว ฉันชอบฉากนี้ฉันชอบความแบบ
feel แบบคาเฟ่หัวหิน
เออเนาะคาเฟ่ภาคใต้อะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะเอาจริงๆคาเฟ่พัทยาอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยแต่อย่างเงี้ยคนไทยทำกันนะ เฮ้ย
อะไรกันนะแม่ love อ่ะ
คือเอาจริงๆนะถ้าสมมติว่า LISA จะออกมาแบบพูดถึงวัฒนธรรมไทยอ่ะมันไม่แปลกที่จะมีชฎานึกออกปะแต่ว่า
เออ แต่คิดไม่ถึงไงเออ
ไม่คิดเราไม่คิดว่ามันจะมีชฎากูขอดูใหม่ได้ไหม โอ๊ย แม่ ข้างหลังเป็นวัดค่ะ
วัดไอ้นั่นอ่ะบุรีรัมย์อ่ะ
มันเกิดนางปะ
เออใช่
อุ้ย
แม่ อุ้ยขนลุกอ่ะ
อ๋อ ขนลุกอีกแล้ว คือไอดอนเป็นติ่ง LISA อยู่แล้วแต่แปงอ่ะชื่นชม LISA เพราะความสามารถเขายังไม่เคยเป็น FC แบบขนาดนั้นแต่ตอนนี้เป็นแล้วนะ อุ้ยชุดนี้ปังมาก
ไงล่ะ if you can
ท่าเนี้ย Lisa love me ได้แล้วลา Lisa love me ลา Lisa love me วู้ อุ้ย LISA แบบ body เขาดีมากเลยเนาะโอ้โห
โอ้ isolation ดีมากอ่ะ
อะไรนะ
isolation
แปล
แปลว่าแบบการจัดระเบียบร่างกาย
การจัดระเบียบร่างกาย อ๋อ ใส่แมสต้องจบบอกอ๋อแดนเซอร์ใส่แมสรู้สึกแบบฮะจบแล้วเหรอ
ไม่ แดนเซอร์ จริง
มันเร็วมากนะ
เร็ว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 เหมือน
เออ
ที่ดูไปเนี่ยเหมือนประมาณสักประมาณ1 นาทีกว่าปะ
ใช่รู้สึกอย่างนั้น
แต่ความจริงคือ3 นาทีกว่า
ประทับใจอ่ะ
มัน
เอางี้
มันพูดไม่ออกอ่ะ
ชอบเลยแปลยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเพลงเนี้ย <laughs> จริงป่ะคือเราไม่ได้มีความสามารถทางเกาหลีและอังกฤษแต่ว่างานออกแบบทุกอย่างองค์ประกอบศิลป์แล้วก็ isolation พวกการจัดระเบียบร่างกายของ LISA ให้10เต็ม10ให้100เต็ม10
ให้เกินอ่ะ
คนไทยทุกคนตอนเนี้ยเอาความจริงเลยนะแม่กูยังรู้จัก LISA อายุ55ป้ากูอายุจะ70ตะกี้รู้จัก
จริงรู้จัก
LISA ทุกคนรู้จัก LISA โดยที่เราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้จักเขาบอกว่าเขารู้จัก BLACKPINK เพราะเขารู้จัก LISA แปงก็ยอมเสียเงินซื้อเสื้อมาในวันนี้
ใช่ นี่ก็ยอมซื้อเพลงในไอจูนอ่ะ
เรารู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะรู้สึกว่าคุ้มค่าและเงินที่เสียไปไม่เสียเปล่าและถ้าเราได้ดูผลงานศิลปะเสพงานแบบนี้อันนี้คือขอบคุณ
คุ้มค่า
LISA มากๆนะคะแล้วก็ประทับใจมากค่ะประทับใจจริงค่ะ
So proud of you Lisa
เซ ลาลาลาลิซาลาเอาละค่ะตอนนี้เดินพี่ซื้อกระดิ่งอะมาใส่แบบกริ๊งกระดิ่งในคลิปอย่างเงี้ยซื้อกระดิ่งมาไว้อยู่หน้าห้องแม่ไปหยิบให้หน่อยไปมี3กล่อง
ฮาโรย
เร็วๆเร็ว เราแบบว่ามีรายการ YouTube มาสักพักนะคะแป้งก็เลยซื้อกระดิ่งมาแต่เดี๋ยวให้โมเดิร์นแกะเลยละกันอ่ะ เอาแกะดิกระดิ่งอะไรของโมเดิร์นอ่ะเอาจริงนะตอนเนี้ยรอเลยนะติดตามโซโล่เดี่ยวของ JISOO นะตอนเนี้ย เซลาลิสลามิลาลิสลามิเซอร์ไพรส์คอแฟนคลับนะคะ เอามาต้อนรับโมเดิร์นในวัน MV ออกนะจ๊ะอ่ะให้
ครับแน่ขวดน้ำแน่ทำมาเป็นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกินน้ำวันนี้กินน้ำสบายใจแล้ว
โอ้ ว้าว
ขอบคุณคร
อุ้ยมันสวัยมากเลยอะนี่ของแปลงแล้วกัน
บ แล้วพี่แต่เอาจริงๆน้องแอบเห็นพี่กดสั่งใน Shopee นะแต่น้องไม่รู้ว่าพี่กดมาให้น้อง
เหมือนกันดูมันไม่มีความสนใจเรียนออนไลน์แล้วหรออันนี้นะคะแก้วน้ำหลายคนอยากได้นะอันเนี้ยซื้อทันเว้ย
โป๊ะ ฮันแน่
<laughs> นี่อันนี้ก็ซื้อมาเซอร์ไพรส์โมเดิร์นนะคะอันสุดท้ายเป็นแก้วน้ำอีกอันนึงอุ้ย
อ่ะให้
ไอ้สวยอ่ะทุกคนนี่นะคะเป็นของที่
ซื้อให้
Starbucks เขาร่วมมือทำกับแบล็คพิงค์นะคะอันนี้เนี่ยมันเป็น pin ราคาอันนี้อยู่ที่850 บาทนะคะอันนี้3กล่อง3แก้วแบล็คพิ้งค์ทำมา3แบบราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะอันเนี้ย1,890อันนี้990เป็นอันเล็กนะคะอีกอันอันนี้ก็1,890หมดตั้งแต่2ชั่วโมงแรกอ่ะก็อันนี้เป็นของทั้งหมดนะคะที่แปงซื้อมาเซอร์ไพรส์ให้กับโมเดิร์นซะส่วนใหญ่ก็เลยเอามาเซอร์ไพรส์ให้ท่านดูแต่จริงๆก็คือซื้อให้ทั้งแม่แล้วก็ตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าบ้านเราเป็น Blink ทุกคนแล้วอ่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน Blink <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเซ
บ๊ายบา ยเซลาลิซาลามิลาลิซาลามิ
ลาลิสลามิลาลิสลามิยา
เซ
เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
เซลา
ลาลิสลามิลาลิสลามิอันนานาหู อาเตดวาราหู
ตาดะ
อาดาอาเตตาหูลาลิสลามิลาลิสลามิอาตามาหู อาเซมงกึกกึกและอาเตอาตาหูอาเว
ลืมแล้ว
แปกกระแดกกระแดกกะเก